สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเข้ามาติดตาม เจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสานคือเก่าครับมื้อนี้ เจอกันกะประมาณ2โมง ประมาณ2โมงครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป เพลวัดอาจารย์ แถวเซบุล่ะครับ ไปสังฆทานเพลแต่ว่าก็ไปเพลอยู่เซ ไปกินปลาเซนำ นัดกันไปก็ไปหลายคนอยู่ครับบ้าน อยู่บ้านลุงน้อยก็ไปหลายคนอยู่ครับ ไปกินปลาเซ่อยู่บ้านหนองเทา ก็อยู่ทั้งตำบลหมดละจิกดูหมดละครับ บ้านหนองเทา บ้านนี้ กินปลาเซ่แล้วก็สิล่วงไปเล่นน้ำกันครับ ไปเล่นน้ำเซ่กัน ไปพี่น้องไป ว่ามันสิม่วนบ่ม่วนมื้อนี้ ปีกายก็ไปเด้ ปีนี้ก็ไปอีก ไปเจอกันอยู่พุ่นละครับ ไปพี่น้อง ตอนนี้เซียนจอยกำลัง ทำความสะอาดรถ นี่แหละรถสิพาเดินทาง คันนี้แหละ รถ
คนสิพาไปมวนไปซืน
เสียยา ใส่ยา เดี๋ยวกำลังเตรียมการเดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกเดินทางครับ นี่ครับเพื่อน ไปนำกันมื้อนี้ ปราณีไม่ปลาใสเลยนี่ กำลังปลุกเอาหมู่อยู่ครับนี่
มันสิ 2 โมงเลยเขาจะไปให้มันทันเพลง
ห้านี่ก็บ่ลุกขั้นลุกนี่ครับนี่ ลุกลุกลุก
พี่
มาเบิดแล้วเยอะจะโต
เขามีความรับผิดชอบก็มึงน่ะลูกเดี๋ยวนี้
เออ
กูสิโทรหาหอดลูกมึงอยู่เมืองอันกรุงเทพ
<laughs> จมไอ้หมูครับนี่เพื่อนกันครับ ครับตอนนี้กำลังสิออกเดินทางแล้วครับได้เวลาแล้ว มันก็เป็นเวลา2 โมงเศษๆแล้วครับเทื่อสิไปฮอด
นี่แล้วรองเท้าอ่ะ
ก็สิสวยเติบ
อัพรถยนต์ไปไหน
ตอนนี้เล็กหน่อย ขึ้นรถแล้วครับ กำลังสิออกเดินทางครับ ไปพี่น้อง
ชีวิตผัวเสามันก็อย่างนี้แหละ
กำลังขึ้นรถ
กินให้มันเบิดเด้อมันกินไม่เปียด
มา
ออกเดินทางนะครับ
เร็ว
เดินทางแล้วไปเจอกันอยู่เซลำเซ
เอ้าน้ำเสียใจเอ้า
จอดซื้อปิ้งไก่ครับ พูด อันไปน้ำกันกับ กระซื้อคือกัน
มาน้ำกันอันผู้หนึงนางหนาหนึ่งผู้หนึงนางหลัง
สิพากันไปใส่
ไปวัดครับ
โอ้
ไปสังฆทานเพลวัด ครับผม
จ้า
ได้พี่น้องจอดซื้อปิ้งไก่ อาจารย์ว่า กินแต่ไก่เหรอห้องวะสิ <laughs> ไปพี่น้องเดินทางต่อ ตอนนี้ฮอดบ้านจิกดือแล้วครับใกล้จะฮอดวัด บ้านจิกดือ ก็ไกลออกไปอีกแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านหนองเทาแล้วครับใกล้จะฮอดจุดหมายแล้วครับ ใกล้ฮอดจุดหมายแล้วบ้านหนองเทา เดี๋ยวลงไปนี่ละ
เดี๋ยวมันขารถมาอยู่ ขั้น
ฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดลงสีลงเซแล้ว
จุดหมายปลายทางเลยอะ
ลงไปเซนี่แหละครับทางลงไปเซ ทางลงไปเซครับพี่น้องทางลงไปเซ
ปลาเขา
เพราะว่าบอดไว้เขาวัดเมื่อนี่ นัดกันมาเพศจังเพิ่นเพราะว่าอาจารย์มันก็มา เพศ มาเน่าอยู่เซนะมาเน่าเอิ้นมาเน่า
ได้เสียว
มาเน่าตอน
เขาเจ้าบ่ทันเห็นร้านเขาทานออก
หลังสงกรานต์นะ หลังสงกรานต์ <laughs> เน่าจะว่าสิ้นเดือน
จุดหมายแล้ว
ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดจุดหมายปลายทางแล้ว นี่รถจอดเพ่งๆ
ยืนยืนยืนเต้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 นนาย
ถึงแล้วมาถึงแล้ว
เอาบ้านเฮาบ่ทันมา
สวัสดีพ่อใหญ่ ใส่พ่อใหญ่อัน เอาพ่อตัน นี่แหละครับมาหอนแล้วครับพี่น้อง นี่แหละเพิ่นก็เตรียมโต
ยายสมมาได้มาบ่
โอ้ไปเบิ่งพี่น้องปลา เบิ่งปลาเบิ่งปลา โอ้ปลาปีนี้ก็หลายคือเก่าเนาะ หลายคือปีกายเนาะ เอ้ยมาเลยพี่น้องโอ้ยกระ เอาหวัดดีแม่
สวัสดีครับ
ก็ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่ โอ้นี่ลาบปลาเฮ้ยมอง เพิ่นกำลังเฮ็ดลาบปลาตอก หลายอยู่แม่มาหลายอยู่ แต่ว่าได้ยินแต่ว่าสิมาหลายอยู่เพราะว่าผมก็มาก่อนน่ะนะ อาจารย์สมปองสิมาว่าซั่น โอ้ยปลา นี่ครับ นี่ กำลังขูดเอาแต่เนื้อมัน ปลาตอง อันนี้กุ้ง โอ้ กุ้งพี่น้อง ปลากุ้งพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเทละปลาโอ้เดี๋ยวปลากระได้ตัวนี้
ปลาก็ได้
โอ้จะใส่อยู่นี่นี่บ่ใหญ่
แม่นใส่เส้น
โอ้ หากินง่ายละทางนี่เนาะ
หากินง่ายอยู่เด้แถวนี้
เออ
ฮะ เอาไว้หันหลัง เอาว่าหนังย้ายบ้านไปถ่ายทอด
โอ้ปลาอัน อิหยังก็ปลาของกล้วยเนาะ โอ้ปลาของกล้วย นี่ปลาของกล้วยครับ ปลาของกล้วย แต่ก่อนบ้านผมก็มีอยู่คู่มือบ่มีเลยเด้ ดับแนวเหรอ สวัสดีครับพี่
ครับอ้าวน้อยมาแล้ว
ครับผม
คิดว่าน้อยไม่มา
มาบ่มาบ่ได้เด้อาจารย์
ใช่ไหม
ครับอาจารย์ โทรเล็งแต่เช้าๆลางานเนี่ยผมนี่
โอ้
เฮ้ยในผม
มากี่คนครับน้อย
โอ้เกือบ10เลยครับ กับเซ น้ำคุณปีนี้พี่น้องปีกายน้ำบ่คุณเด้ น้ำใสๆปีนี้น้ำคุณ นี่ครับ นี่พี่น้องเพิ่นหาไว้โอ้ยมีแต่ปลาอยู่ในถุง อันนี้เฮ็ดก้อยบ่ครับหรือเฮ็ดหยัง ปลาเฮ็ดก้อย
เป็นว่าสิเฮ็ดก้อย
ปลาอีหยังคือแนวนี่ปลาขาวอีหยัง
ปลาหยังแน่ให้แม่เนี่ย มีปลากุมแล้วก็ปลาสูบปลาปาก
โอ้ หาอยู่ในเซ่เลยติ
บ่จ้ะเอามาตับทั้งเซ่ทั้งหนอง เซ่หลายหม้อง
โอ้ว่ามันหาอยู่ในนี่อย่างเดียว
เซ่ก็มี
อยู่หนองก็มี
ต้มอยู่บ่ปลาต้มอยู่บ่บ่ต้มดอกคันต้มมาตะบ้านก็มีแล้ว เออต้มให้ทาน
บรรยากาศพี่น้อง
ต้มปลาใหญ่อยู่ก่อนเอามา
เอ้มกไข่ปลาครับพี่น้องมกขี้ปลา
ขี่บ่มันไข่สิ ไข่มันสิเข้มเด้
นะครับบักติ๋วใส่ต้มปลา พูดคุณนายฝรั่ง คุณนายฝรั่งมาหาบักติ๋ว เสยเดิน มีเพิ่นว่าจะทั้งดีบ่
แล้วบ่เคยรู้จักเลยก็มาตัวเนาะ มันเป็นป่าไหม
มันน่าสิมีเนาะ ผักติ้วผักติ้วนี่เด้แม่นบ่เป็นต้นผักติ้วบ่
แต่หยอดแดงๆตัว บ่แม่น
บ่แม่น
เขี้ย หาบ่มันไม่ได้อันไผ่
โอ้บ่น่าสิมีว่ะไผมันสิเป็นไผโจดเคิ้นโจด เคิ้นโจดนี่ล่ะก็ต้นโจด มันก็คล้ายหน่อไม้ละวะบ่แม่นหน่อไม้ โอ้ยานบ่มีอยู่แถวนี้
ต้นบักยางบ่
มีบางอย่างก็บ่มี บ่มีซ้ำพี่น้อง กลับ ย่างเขามาบักเลิกนึงยังบ่มี บ่มีจักหยอดบ่มีจักต้น กุ้งไหม
นี่บางนั่นมากโหด
กุ้ง คักขึ้นเลย
เอาพอหลอดไปหาปลาสันได้ก็กว่าสิมากิน
ที่นาทีนี้
เย็นแล้ว
อันนี้เขาเจ้าขายโลจังไหน ปลาขาวนี่
โลละ50
ผักอิหยังก็ใหญ่นี่
อันผักติ๋วมอน
โอ้นี่ผักติ๋วมอนใส่ผัก
นี่ผักเมียด
นี่ผักเมียดว่าซั่นเพิ่นว่า กินกับหยังเกาะ
ก็มกปลา
ก็หมกปลากับลาบปลาไปสิบ่
แม่นลองมึงเด้อ
โอ้ผักเมียดเพิ่นว่า
นะคันบ่เคยได้กินลองเบิ่งมื้อนี้
นี่บ้านผมบ่มีได้แนวนี้ เจ็บเอาอยู่นำหมู่นี่บ่ใหญ่
จะเก็บมาบางหัน
โอ้ บ่รู้จักกินเด้อคันผมเห็นนี่
อาจารย์เพิ่นมักเด้
โอ้
อันนี้ยังกบ
ผักเมียด
ผักเบียกบ่
นี่เฮ้ย ทุกเคยเห็นบ่มีบ่ประเทศเยอะละหมอกละมัน ผักเมียดเพิ่นว่า
พระอาจารย์เพิ่นสันเบิดนั่นจังบ่ไป
นี่เพิ่นไปเก็บมาว่าหั่นผักติ๋ว
นั่น
เฮา
มันไปได้เก๋อะไรนี่มันจะเป็นยอดแดงๆสิล่ะ
ผักติ๋วผักติ๋วหยังเกาะผักติ๋วมอน
ปลาอยู่เพราะผักติ๋วที่แกงต่างหากเด้
แกงใส่ปลาบ่ใหญ่
ค่ะค่ะ
โอ้ ผักมอนว่าซั่น
สิมึงกันนะ มันนี้เป็นมันๆ พวกเราย่างหาอยู่ว่าซั่น
ผมกินเบิ่งครับนี่ มันสิออกขมๆหวานๆจังหน่อย
คนซิมนี่แหละผักอันนี้
ผักเมียดนี่บ่ ออกขมๆอมหวานนิดนึงครับ ทอนว่ากินกับลาบ กับก้อยปลากับหมกปลาบ่ใหญ่ แซ่บเพิ่นว่า ขมๆจังหน่อย <laughs> ว่างั้นผมเอิ้นตัวต้องสาดพี่น้อง ใบต้องกรุงว่าซั่น เนี่ย ใบใหญ่คักเอ้ยใบต้องกรุงจังได๋ เอ้ย บ้านเฮามันบ่มี
ผู้ข่อยไปบ้านผู้เจ้า ผู้ข่อยก็สิบ่รู้จัก บนบ่มี พ่อบ่จ้ะ พ่อบ่ พ่อบ่
จังมาถามกันนี่ยันพาจักองค์นึงมา
พ่อก่อนบ่
พ่อก่อนดิ
นี่กันซะ
เออเอาซุ่มเอาซุ่มเปิด
ไว้นี่
กินไหมลูก
ได้
กินหรือยัง อิ่มหรือยังลูก นี่ทำการยั่วแล้วครับ ลาบด้วยเนาะนี่เนาะ
แม่เจ้าลาบ
กำลังสิลาบเหนียวกัน ต้องต้มน้ำหยอดน้ำเป็นบ่ จุเลียจุเลียอยู่นี่กำลังเริ่ม ลาบแล้ว ครับพี่น้องพระคุณเจ้ามาแล้วครับมาหอดแล้วอาจารย์ มาแล้วครับ เดี๋ยวตอนเพิ่นก็สิพาลงไปเล่น พาลงไปเล่นเซ่ก่อน บ่ทันพอเพนนะครับบ่ทันได้พอ เพนก็เลยพาลงไปเล่นเซ่ก่อนครับ โอ้มาบักหลาย โอ้ยลูกเนียนมาบักหลายนะครับ
เห็นพี่ตะวันด้วย เห็นพี่ตะวันอยู่ก่อน
ไม่อยู่หลังรถครับ
อุ้ย
ตอนนี้สิลงไป เล่นน้ำแล้วครับ <laughs> อาจารย์พาลงไปเลย
ตังที่สนิทกันอะ ที่อยู่ตรงนั้นนะเขาไปเรียบร้อยแล้วโทรมาเมื่อเช้าเนี่ยบอกว่าจะ อันนั้นให้อาจารย์คอมแอร์พังนะ จัดการให้เรียบร้อยยอดแต่เดี๋ยววันนี้แหละผมจะดูว่า อะไรมั่ง
นี่พี่น้องเอ้ย ก้อย ก้อยก้อยก้อยขันมดแดงครับพอจะหลอดไปขันมดแดง
แดงหาเนี่ย
หาอย่างครับมดแดง
ทั้งหน่อย
มันมีอยู่แล้วมันอยู่สูงปะโล
ทั้งน้อย
ข้างหน่อย
ไปบุญบ่เอาอยู่กุกมองน้ำเนี่ยโอ้ยเขาบ่จอดให้ ทั้งน้อยนี่
ตามไป มาพ่อหมด
บ่ครับมันสิปั่นบ่ได้เลยผมบ่พ่อหมดโอ้ย
เอามัน
บ่พ่อหมดดอกมันหลาย
มันคนละแนวกันมันคนละแนวบ่นี่ มันคนละแนวสมบัติคือคนละหมอ
คนละแนวอันนี้ก้อยผงอันนี้ลาบ
โอ้
มันทันแล้วได้เรา มันทันหลากหลายนะ
กำลังวุ่นวายกับการหาหมดแดง ตามไปเบิ่งครับพี่น้อง
ไปให้คนเห็นเลยนะ จัง ขั้นที่น้ำนะปั่นบาดที่น้ำ
นั่น โอ้
นั่งหน่อยนี่
พังหนึ่ง พูด ลงมา นี่ เออตื่นกัน อึดหมดอะไรอึดแห้ง นี่ ข้างเล็กข้างน้อยตื่มกัน
แล้ว
นี่ครับมันได้มันสีมีน้ำมันสีออกมันบ่
ครับขันมันพ่อมันมีไม่หนามหลุด
เออ
นี่ยังบ่พ่อเด้นี่
ต้องอีกดิ
เจ้าอีกเยอะ
เออคือตัวนี้คือเลยบานโอ้ยเดี๋ยวหอดไข่บาน แถวเลยบาน
โอ้พ่อลงมาบาน
พ่อปะ
พอแล้ว
ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ที่แล้วใส่สุดว่า สองห่างตัวนี้
ที่บาน
โอ้ยน้ำแตกกระปวก หลังจากไปหาหมด
เอา
เจ้าว่าเหือแตกเหือแตกพี่น้อง
ต้องแรงๆผม
พ่อแล้ววะท่าน
ไว้มันได้
ตามมาพ่อแล้ว เริ่มการมาเริ่มกินครับ หายากขนาดเลยหมด อาหารจัด ว้า ปลาล้วนๆเลยครับปลาหอยแน่ปลาแน่ กำลังจัดตก อันนี้บ่พ่อจะ เอาบ่ม่วงใส่กันไว้
เฮ็ดทางบ่ได้คน
สมกัน ใส่ม่วง
เห็นแล้วอยู่กับตา ผู้ใด
แซ่บก็บอกเอาเมียนโน่นแล้วก่อนไปหอดหมอนัด แม่สงสัยบ่ว่าอันนั้น เราไปถ่าสอมรถเราเพรถไถนี่โขสิมา กลางให้นะ ใช่เหรอ เห็นบอกคงเฮิมแล้วเนี่ยบอกคงเฮิม อ๋อมันเละบ่
นี่เอามาพี่ เอาเทกับตะกร้านั่นละเทออกตะกร้านั่นละก็มาเลือกเอาพี่ เออนั่นนะพ่อบานนี่ก็ต้องเอาเหมือนดอก
นี่พี่น้องผักยางเก็บไว้อยู่แถวเดี๋ยวบ่ใหญ่
บ่พุ่นถือว่าไปเก็บพุ่น
โอ้แถวนี้บ่มีต้นเนาะ
มีคือกัน แต่ว่ามันบ่หลาย
โอ้ อันนี้เลือกให้พ่อทานเนาะ
จ้า
บักยาง นี่พี่น้องยางหากินยากเด้
บ่ยากบ่อึด
บ่ทางนี้บ่อึดเป็นบ่
บ่หัวไม่ทั้งบ่อึด
โอ้ทางบ้านผมมันอึดเด้บ่มีเด้นี่
ก็กินที่ละอยากจะกิน
ตอนนี้กำลังทำพิธีครับ ถวายภัตตาหารเพล
กราบสกอนเดอร์พี่น้อง
เด้อเตรียมทำพิธีได้บัดนี้
กราบ
ถวายภัตตาหารเพลนะครับจะทำพิธีเรียบร้อยเริ่มทำ ถวายภัตตาหาร
นี่ก็มาอีก3-4องค์สิเนาะ ผัดปลาหมึกปลาหมึก ว่าไปได้ลงมือเพราะสิว่าแนวนี้
แนวกินพี่น้องเอ้ยหลายครับอาหารป่า
โอ้จะได้ว่าเพิ่นเอิ้นว่า
ผมม่วงใบโบกก็มี
พุ่มมายังดีจริงๆก็มีงานอยู่ โอ้ยไปบ่ได้เด้อรับปากเพิ่นเพิ่นบ่ไปเพิ่นให้ครับเพิ่นมาหาอย่างอยู่ ว่ามันสิบ้านบ้านที่รักมากแต่ดียังมีบ้านเจ้าของอยู่พอ
ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุข ภาลังอายุโทภวะโทติโลวันนะโทปฏิภาทัต พลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทติกายยัสวะโหติยัต วตุสัพพมังคลังลาขันตุสัมภเท พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเต
หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยพี่น้องห้องก็กินข้าวอิ่มหนำสำราญครับ ขอบคุณทางท่านเจ้าภาพ บ้าน หนองเทาท่านเจ้าภาพ แนวกินบืดบ่อยากครับ กินเหลือเฟืออิ่ม เรียบร้อยป่ะเฮ้ย เรียบร้อย กินอิ่มเถอะ
อาจารย์เมื่อหรอบ่
กำลังที่เมื่ออีหยังนั่น
เพิ่นว่าไปเล่นน้ำน้ำ
เอาไปใส่รถ
เขาว่าเสียนพากันไปเล่นน้ำได้บ่าเลย
ไปเล่นน้ำแล้ว
คือว่าน้ำเลิก
โอ้ยมันบ่เลิกดอกมองนั้นตื้นๆหนึ่ง ไปไหมลูก
ไปเรียก
คุณย่าเรียกนะ เดินทางไป เล่นน้ำต่อครับบ่ฮู้ว่ามันสิเล่นได้บ่ เพราะว่าน้ำมันเลิก ไปเบิ่งก่อนครับ กำลังออกจากหม่อง
บ่ได้จัง ว่ากัน
เซ่หม่องที่เฮามาเห็น
เลิกเลย เป็นน้อง
เดินทางใกล้จะมาถึงแล้ว
เดี๋ยวทำสอบเก็บ
เอาละครับพี่น้อง มองสิเล่นน้ำกันไปเบิ่งก่อนว่ามันสิ มีบ่เล่นบ่ พูด เอาละครับมองท่าเล่น อาน้ำเล่นบ่ฮู้ว่ามันสิเลิกบ่ พี่กายมันพอดีพอดีเลย นี่ครับ หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ บนสะพาน มาเบิ่งแล้วครับพี่น้อง น้ำมันบ่ตะเล่นดอก น้ำมันขุ่นแล้วก็ น้ำเลิก ก็เลยเพราะว่าคันเล่นสิพากันเมื่อแล้วครับ ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามลุงน้อยตามฮอยอีสาน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนลุงน้อยตามฮอยอีสาน คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับกับคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ